ดีจ้ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Car Parking เช่นเคย โอเคคุณ วันนี้ผมจะมาทำการ แจกรถ 414 ให้ คนในเซิร์ฟ ไทยเนี่ยแหละคุณ โอเค เดี๋ยวเราไปเอารถกันเลย รถ 414 ผมเยอะ ผมทำไว้เยอะ เนี่ย รถทั้งหมดตรงเนี้ยคือ 414 หมดเลย ผมทำมาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราเลือกรถดีกว่าว่าวันนี้เราจะเอาคันไหนไปแจก แป๊บนึงนะ อันนี้ 34ซินเวียดีกว่ามั้ง คันนี้แหละไปแจก เรามาแต่งรถดีกว่า เราซื้อของ มันมีของทองวะ เจอไม่มีของทองเลย เราหารถที่มันมีของทองใส่ดีกว่า เอ้ยมีของทองไหม เนี่ยแหละ RX7 ใส่ ไหนดูข้างหน้านี่กระจังหน้า นี่มีไฟเพิ่มขึ้นมา ไฟดวงใหญ่ขึ้นหน่อย เนี่ยแหละ อันนี้เลย แล้วก็ไปท้าย อันนี้สวยว่ะ จัดไป จ่ายไม่อั้น อันนี้ว่ะ แล้วแต่ความชอบนะคุณ นี่แหละ จัดไปเลย ไม่เอาไม่ใส่ โป่งโป่ง นี่โป่งนี่ว่ะ แจ๋ว มันเข้ากับไอ้นี่ดิ สเกิร์ตข้างๆนี่ โอเค ใส่ธง ใส่ธง ธงซื้อได้ปะวะ ธง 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 ธงเราอยู่ไหนวะ นี่ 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 เจอแล้ว จัดไปหนึ่ง ไฟ เอาสองดวงเลย เฮ้ย เรายังไม่ได้เปลี่ยนสีรถเลย สีเหลืองแล้วกัน แจ๋ว แม็ก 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 เอา ไม่สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันไหนวะเมื่อกี้ อันไหนวะ ช่างมัน หาใหม่เลยแล้วกัน อันนี้ ใส่สีหน่อย สีดำเนี่ยแหละ เฮ้ยเงินก็สวยจัดเงินไปเลย แจ๋ว โอเค สีรถ สีแดงเหรอ สีเขียว สีแดงเฮ้ยสีแดงก็สวยชมพู สีเหลือง สีส้มสีส้มเหมือนเดิม แหละ ไปโซโล่เลยโอเคจูนมาประมาณนึงละ ไปแจกให้สีป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ สีโอเค ไปแจกดีกว่าเราจะ ดุ่มๆเข้าไปแจกนะคน ไปปุ๊บกด1 บาทเรียบร้อยขายเลยเราจะไม่พูดไม่อะไรเยอะ บอกเลยตัวแรง ติดธงติดอะไรเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ผมก็ทำทองบั๊กมาเหมือนกัน เฮ้ยมีคนน้อยว่ะ แจ๋วเลย เฮ้ย ลืมใส่เครดิตว่ะ ขออนุญาตใส่เครดิตนิดนึง เฮ้ยแต่ไฟ หน้ามัน นี่ว่ะมันไม่กลืนว่ะ นะขออนุญาต ไฟหน้ามันนี่ไป มันกลืนกับสีรถไป เนี่ยสีอะไรก็ได้ทำไปใส่เครดิตหน่อย ขอใส่เครดิตนิดนึง เนี่ยใส่เป็นชื่อช่องเราเลย <coughs> โอ้ยขออภัยฮะ ฟอนต์นี้ดิฟอนต์นี้สวย ต้องเป็นสีอะไรวะถึงจะเข้า สีน้ำเงินเหรอ เอานี่ออก หุบมันลง ไม่ หรือไปอยู่ท้ายดิ อยู่ท้ายน่าจะ work กว่า เนี่ยแหละท้ายก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ย่อลงนิดนึง ประมาณนี้แหละ ไปแจกกันเลย เข้าเซิร์ฟตอนนี้ในไทยมีคน on 731 คน 31นี่แหละ ไป ก็อย่างว่าดุมๆถอยรถเข้าจอดปุ๊บ ฟรี ไอดีเนี่ยผมทำสีอย่างสีไว้เต็มเลยเพราะทำมาไว้แจกนี่แหละแล้วก็ทำทองบัคเอาไว้เพื่อมาซื้อไอ้พวกของแต่งทองอะไรพวกนี้ ปึ๊บเลี้ยวมาจอด ถอยหลังสวยๆก็พิมพ์ว่าฟรี เอ้ย เรียบร้อย <laughs> ไปละหนึ่งคัน เดี๋ยวส่งหัวใจหน่อยไปเราไปคันต่อไปดีกว่า เดี๋ยวขอไปเลือกก่อน อันต่อไปเป็นอะไรดี ซูบารุไหม ซูบารุดีกว่าเนาะซูบารุของทองมากอุ้ยของทองโคตรแพงเลย แล้วจะมีของทองแค่ชิ้นเดียวเอง ไหนมันแพงตรงไหนวะ ซูบารุซูบารุ โอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ผมลอง เดี๋ยวค่อย reset ใหม่คันนี้ เอานี่ดีกว่า S13 เดี๋ยวจัดหาสีที่เหมาะสมเงิน รถแนวนี้มันต้องสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินโอเคปะ เอ้ยสีด้านหน่อยก็ดี ขอเลือกสีกันนะ เดี๋ยวเราจะไปตามด้วยของแต่งแล้วก็ล้อแม็ก สีนี้ก็ได้ ใส่ ขออนุญาตใส่เครดิตนิดนึงไม่เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน เรามาเอาสปอยเลอร์ก่อนเลยนี่ชอบอันใหญ่ๆอันเล็กได้ปะ มันสวยๆเหมือนกันอันใหญ่ดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันชนหน้า กันชนหน้า กันชนหน้า เอาอันสอง กันชนท้าย นี่ อันนี้สวยกว่าอันนี้ แล้วก็ข้างๆ อันท้ายไป จิ้มฝาโปร่ง อันนี้แหละจัดไปตีโป่ง อันนี้แจ๋ว ต่อไปก็ธง งวดนี้ธงอะไรดี ไอ้ธงไทยแหละ ธงไทยธงไทยธงไทยก็อยู่เกือบสุดเลย ใส่เข้าไป ล้อแม็กเอานี้สีไฟก่อน ไฟ เอ้ยเอาแดงน้ำเงินดีกว่า เดี๋ยวใส่น้ำเงินก่อน เออประมาณนี้เอาสว่างสว่างหน่อย เป็นฟ้าก็ได้แล้วก็เอาเป็นสีแดง แจ๋ว ต่อไปล้อแม็ก ล้อแม็ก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  เอาเป็นล้อทองดีกว่า หาลายสวยๆสักลายหนึ่ง เอ้ยอันนี้ได้อยู่มั้ง เอ้ยอันนี้แหละ จัดไปสีดำเงา ดำเงาใส่ หน้ายางหน่อย ใส่หน้ายางใส่หน้ายางแล้วก็ใส่ฟอนต์ สีเหลืองน่าจะเข้า สีเหลืองเหรอไม่น่าเข้า สีเหลือง หนาขึ้นหน่อยไม่ไหว เอานี่แหละ แล้วก็ขยายยางขึ้นมา ขยายยาง เสร็จ ซื้อไปแล้วล้อทองเอามาทำกระจกเงาดีกว่า เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้ล้อ เอากระจก Windows นี่เงา แล้วเราก็มาลดอันนี้ลงหน่อยให้มัน ไม่ต้องสว่างมาก เดี๋ยวแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่เครดิตนิดนึง โอเค MJTzx2 แจ๋ว ใส่เป็นฟอนต์ตัวไหนดีตัวเดิมแหละตัวที่เราใช้ ปึ๊บหมุนกลับมาย่อ เปลี่ยนสี ผมว่าสีตัวถังไม่น่า work กว่าสีนี้ เดี๋ยวเราใส่สีตัวอักษรกัน ประมาณนี้เดี๋ยวสีตัวถัง สีตัวถังสีตัวถัง สีตัวถังเปลี่ยนเด้ เอ้ยสีดำก็สวยนะเนี่ย สีดำสีดำเดี๋ยวใส่ เครดิตฝั่งนี้ด้วย เป็น YouTube แจ๋ว ใส่เครดิตนิดนึงเผื่อเขาจะมาติดตามเรา แจ๋ว ไหนดูชงดูโชว์อันนี้เอาสปริงใช่ป่ะอันนี้สปริงเอาไปทางขวาให้สุดแล้วก็มาใช้ตรงนี้เอา มันลดเวลารถวิ่งจะได้ไม่สาย ไปกด reset ทั้งนั้นแหละ เอาเตี้ยๆเลย นี่วงเลี้ยว เฟี้ยวจัด ไปเข้าไปแจกต่อ คันนี้ก็414ยังไม่ได้จูนเลยเดี๋ยวดูดิรอบตัดอย่างเดียวเลย ทำมาพร้อมแจกอ่ะไม่ได้จูนอะไรเลย คือผมเวลาผมจะทำรถ414ผมจะทำทีเดียวหลายๆคันไง จะได้ไม่เสียเวลาในการจะมาทำแจก เนี่ยเราก็จะถอยเข้าไปจอดแบบ เนียนๆ ขอสวยๆหน่อยขอสวยๆจอดสวยๆจอดสวยๆ นี่ดูคุณดูไว้คุณดูไว้นี่665 665กด665กด แจ๋วผู้เล่นใหม่ด้วย มันไม่ได้เหรอใครได้วะ จบแล้วจบแล้ว จบแล้วไปเราไปต่อดีกว่า คันต่อไป คันนี้คันสุดท้ายแล้วกัน คันนี้เอาเป็นคันไหนดีเอ๊ะรถบรรทุกผมก็เป็นสีนี่หว่า เป็นหมดเลยรถผมอะทุกคัน เอาซูปราดีกว่า คันแรก RX คันสองอะไรวะ X13 อันนี้ซูปราตัวรุ่นใหม่ ซูปรารุ่นใหม่ มันก็ต้องเป็นสีส้มอยู่แล้วปะวะ ซูปรา ทำไมมันไม่ค่อยสว่างเลยวะสี สีมันดูหมองๆนะไม่รู้อ่ะ นี่ประกายสะท้อน ประมาณนี้แหละ ของแต่ง โอ้โห โคตรเท่ เฮ้ย เน้นใหญ่ไว้ก่อน เน้นใหญ่ไว้ก่อน ซื้อไว้ อันนี้ข้างหน้า สวยจัด นี่เน้นใหญ่ๆไว้ก่อน 90 ทอง ท้าย อู้นี้ก็ใหญ่ว่ะ เฮ้ย 90 ทอง กดลงไป เนี่ยต้องเอาอันนี้มาที่เข้ากับ ทุกส่วนที่เราเลือกมา ฝาโปร่งใหญ่ๆเลยบึ้มๆ แจ๋ว ตีโป่ง ก็ต้องเป็นอันนี้แหละ เข้าสุดละ นี่เรียบร้อย ไปธงไทย ผมจะเลื่อนออกจากเกมอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ ธงไทย ไฟหน้ารถ สีอะไรดี สีฟ้าแล้วกัน ต่อไปเป็นเรื่องแม็ก แม็กไปเอาแม็กทอง แม็กซูเปอร์ต้องเป็นอันไหนดี อยากได้แม็ก แม็กนี้ก็ได้ มาแต่งสีล้อกัน เอาล้อเงาดีกว่า ล้อเงาเลยแบบเงาเงา วิ่งวับ แท็กตัวอักษร นี่แหละ โอเค แล้วก็ เครดิตหน่อย เครดิตใส่เครดิต JTZX2 2 แจ๋ว ฟอนต์ตัวนี้เลย ใส่ข้างประตูก็ได้ เมื่อกี้สีแดงน่าจะ work สุด สีดำก็ work สีดำดีกว่า บีบเข้ามา ใส่ข้างประตู แจ๋ว ใส่อีก ค่อยๆจัดแจงไปคุณ ต้องมาแต่งอย่างเงี้ยแหละ เราจะแจกรถเนาะ ใส่เครดิตซะหน่อย เผื่อเขาอยากจะมาติดตาม แจ๋ว ต้องนี้ต้องลดลงมาหน่อย นี่แหละ โอเค เอามาตั้ง โหลดกันดีกว่า สุดๆไปเลย เอาล้อเราต้องดึงออกมาอีก นี่ ดึงออกมา เฮ้ย ล้อหลังได้สุดเลยเนี่ย มีแล้ว ไม่งั้นเราก็ต้องโหลด เอาขึ้นหน่อย แล้วก็อันนี้ได้ออกมาได้ โอ้โห เต็มระบบ แต่เตี้ยจัดเลยอะ ป่ะ แจก เฮ้ย เดี๋ยวปรับ ไอ้นี่นิดนึง ปรับเกียร์นิดนึง ลดลงมาหน่อย จะได้ไม่รอบตัด อาจจะตัดแต่ตัดไม่มากเหมือนเมื่อกี้ ป่ะ เข้าไปแจก เนี่ยว่าเราไม่ตัดแล้ว รถมันตีโป่งใหญ่จัดเลย เอ้ย ชนเรียบร้อย เอ้ย ผมลืมซื้อเบรกซื้อเกียร์แน่เลย โอ้ ไม่มีใครเลยว่ะ เอาไงดี หาคนโชคดีหนึ่งคนดีกว่านะ หาคนโชคดีหนึ่งคน จะมีใครมาไหมเนาะ เฮ้ย เหมือนจะมีป่ะวะ เฮ้ย มีมาแล้ว มีมาแล้ว เลี้ยวเข้ามาแล้ว เลี้ยวเข้ามาแล้ว เฮ้ย ไม่เลี้ยวอ่ะ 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 เฮ้ย เลี้ยว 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 มาแล้ว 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 เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันมี414แล้ว เฮ้ย 414 RX เรียบร้อย หนึ่งคัน ไป โอเคคุณ
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน